ก็เพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเตารีดในหานจังหวัดภูเก็ต ก็องค์ที่ผมถืออยู่นี้ก็ต้องบอกว่า เป็นเนื้อเปียกทอง นะครับ แบบรุ่นใหม่นะครับ คือเปียกทองแบบรุ่นใหม่นี้ก็หมายถึงว่ากรรมวิธีในการสร้างนะครับ เพราะว่าจริงๆรุ่นเก่าๆเนี่ยในการสร้างเนี่ยต้องใช้ปลอดหรือว่าตะกั่วนะครับมาหลอมละลายกับผงทอง แล้วนำมาทาแล้วก็ใช้ความร้อนเนี่ยไล่ เนื้อปลอดหรือว่าเนื้อตะกั่วออกนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ แต่ไม่ทราบกรรมวิธีที่ชัดเจนเพราะว่าการทำแบบรุ่นเก่าๆเนี่ยต้องบอกว่า มัน ไม่ปลอดภัยหรือพูดง่ายมีมี ความอันตรายต่อสุขภาพเขาก็เลยเลิกทำกันมานานแล้ว พระองค์นี้ จากการที่แบ่งเช่าพรรคพวกเพื่อนมาสายใต้นะครับต้องบอกนิดหนึ่งว่าเป็นลักษณะของ พระหล่อฉีดเตารีดนะครับ เป็นพระหล่อฉีดซะมากกว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ จากการลงกล้องไปแล้วเนี่ย พระรุ่นนี้มีเก๊นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้เพื่อนๆดู ต้องบอกนิดหนึ่งว่าพระรุ่นนี้เท่าที่สอบถามจากพรรคพวก สายใต้มาก็จะมีทั้งโค้ดบนและโค้ดล่าง บางคนก็บอกว่าโค้ดบนนี้เป็นรุ่นที่สร้างก่อนก็คือจัดสร้างในปีเดียวกัน ปีสองห้าสามหก แต่ว่าโค้ดล่างเนี่ย จัดสร้างทีหลังก็คือโค้ดด้านล่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฮะ ก็จะมีตัวนะมีคำว่าในหานแล้วก็มีภูเก็ตถ้าโค้ดด้านบนก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆเนี่ยอยู่บริเวณแถวๆนี้ครับ นะครับก็จะมีหนึ่งโค้ดสองโค้ดสามโค้ดถ้าโค้ดกรรมการก็จะต่อคำว่ากรรมการ เท่าที่ทราบจากเพื่อนๆมาสายใต้จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เพื่อนๆดูกันให้ดีแล้วกันเพราะว่ารุ่นนี้มีเก๊นะเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลย คือสำหรับผมนี่ที่ผมจับอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นย้ำอีกทีว่าเป็นเนื้อเปียกทอง นะแบบแบบใหม่ก็คือกรรมวิธีในการสร้างก็รุ่นใหม่นะครับแบบใหม่ นะก็คือปัจจุบันมีความทันสมัยมากขึ้นเครื่องจักรในการ ทำเปียกทองก็น่าจะมี การพัฒนาไป นะครับ ก็คงไม่ได้ทำแบบโบราณมานั่งทำทีละองค์นะครับเดี๋ยวนี้มันยากมันลำบากไม่ทันกิน ปริมาณการสร้างก็มีจำนวนมากอยู่นะเพื่อนๆแต่แบ่ง เฉพาะเป็นเตารีดในรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมดสี่เนื้อ ก็จะมีเนื้อนวะนะเพื่อนๆ เนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับแล้วก็มีเนื้อ สตางค์เก่าก็คือเนื้อทองแดงสตางค์เก่านะครับรวมถึงเนื้อทองแดง หรือที่เขาเรียกสั้นๆว่าเนื้อเปียกทองก็คือที่ผมถืออยู่เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่สององค์ ผมลองวัด dimension ดูแล้วนะเพื่อนๆ ความสูงจากยอดนะครับถึงฐานถึงขอบฐานนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด นะครับเพื่อนๆ จากยอดปลายแหลมเลยด้านบนนะครับ ด้านบนจะถึงด้านล่างตรงนี้นะครับ ล่างขอบล่างเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ส่วนด้านกว้างนะครับ ที่ฐานกว้างส่วนที่กว้างที่สุดตรงนี้มาถึงตรงนี้ครับ จะอยู่ที่ สองเซนติเมตร ครึ่งมิลหรือว่า หนึ่งมิลแล้วแต่องค์นะครับ ถ้าเราลงกล้องลงไปเนี่ยเราจะเห็นลายขัดกันชัดเจน ทีนี้มาพูดถึงพระปลอม พระปลอมเท่าที่ผมได้เห็นได้พบมาเนี่ยจะเป็นลักษณะเนื้อคนละเนื้อกันเลยเพื่อนๆ ก็คือ จะเป็นคล้ายๆแบบชุบทองหรือกระไหลทองนะครับ คือจะมีความแววจะไม่มีการขัดของเนื้อโลหะ พระองค์นี้ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ บางองค์ก็จะมีการขัดแต่งตะไบด้านข้าง นะครับ มีการขัดแต่งตะไบด้านข้างนะครับ ก็เป็นในแนวยาวมีการขัดแต่งนะครับเพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังด้วย ด้านหลังนี้ก็เอกลักษณ์ของ รุ่นนี้ก็นิดนึงก็ เราจะเห็นว่ามีเนื้อเป็นเส้นเป็นเส้นที่วิ่งลงมานะครับ รวมถึงเอกลักษณ์อีกนิดนึงก็น่าจะเป็นการหล่อฉีดที่ไม่เต็ม ก็เนื้อผิวพรรณก็จะเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม นะสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่าบล็อกตัวนี้เป็นบล็อกตัวตอกนะเพื่อนๆ ก็คือถ้าเพื่อนๆดูพระเก๊เนี่ยพลิกมาด้านหลังเลย ให้เพื่อนๆสังเกตตัวนะนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติม คือเท่าที่ผมเห็นมาเป็นพระเก๊เนี่ยนะครับ คำว่าในหานเป็นการหล่อมาจากบล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอกจะไม่มีเสี้ยน การ curve จะไม่เป็นสามเหลี่ยม แต่ถ้าเป็นของแท้นะเพื่อนๆ เวลาเราส่งกล้องหรือลงกล้องลงไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นผิวลักษณะแบบนี้ครับ เป็นผิวขรุขระแบบนี้เลย ก็ต้องมีหลุมมีบ่อเป็นคลื่นนะเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดี มีเก๊นะครับ ส่วนตัวนะ ผมบอกนิดนึงเพื่อนๆสังเกตง่ายเลย ตัวหน้าเพื่อนๆก็จะเห็นคือหัวบนและหัวล่างจะต้องตรงกันนะครับคือพูดง่ายๆว่า คำว่าณตัวนี้นะครับ จะต้องเสมอกันด้านข้าง แต่ถ้าของปลอมเนี่ยหัวตัวณจะใหญ่ หางเนี่ยจะเล็กจะหลุบ คือจะหดเข้าไปนะครับ ก็คือ หัวจะใหญ่กว่า แต่ถ้าเป็นของแท้เพื่อนๆลองดูสังเกตนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนิดนึง เดี๋ยว ผมจะลองใช้แว่นขยายอันใหญ่ เราจะเห็นว่าตัวณเนี่ยจะมีความเท่ากัน นะครับ ตัวที่เป็นหัวม้วนกับตัวที่ ที่ม้วนอยู่ด้านล่างและด้านบนเนี่ย ด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ จะมีความเท่ากัน ก็คือพูดแต่มีความ balance กัน แต่ถ้าของปลอมเนี่ย นอกจากว่าเป็นโค้ดคำว่าในหานภูเก็ตเนี่ยหล่อจากในบล็อกไม่คมชัดแล้วเนี่ย ไม่มีเสี้ยนในร่องแล้วเนี่ย ตัวณก็จะต่างกันนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากเพื่อนๆ พระรุ่นนี้ดูไม่ยาก ถ้าเพื่อนๆเจอก็ลองดูนะครับ เอกลักษณ์เวลาลงกล้องลงไปแล้วเราเห็นว่าเนื้อจะขัดกัน จะมีความขัดกันในตัวเอง นะครับ จะมีการเก็บบ้างไม่เก็บบ้าง แล้วก็สิ่งที่ สังเกตเห็นเด่นชัดเลยก็คือว่า ถ้าเป็นเนื้อที่เป็นเปียกทอง ลักษณะนี้นะเพื่อนๆ จะไม่เสมอกันก็คือจะมีความเข้มความอ่อน นะครับ ขององค์พระก็คือทองที่เปียกเนี่ยนะครับ สีทองเนี่ย จะไม่เสมอกันเหมือนชุบเหมือนแววเหมือนโครเมียมแต่ถ้าของปลอมเนี่ยก็คือสีเนี่ยจะเสมอกันทั้งองค์นะครับอ่ะเรามาดูที่ก้นกันครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระหล่อฉีด จากการดูเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมีการเก็บ เพราะว่าจะเป็นพระหล่อโบราณเนี่ยเราจะต้องมีคราบหรือมีขี้เบ้าก็จะมีการตัดแต่งตะไบบ้างนะครับเพื่อนๆลองดูนิดหนึ่ง ก็รุ่นนี้ก็บอกว่าได้อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยนะครับ รวมถึง อาจารย์นองวัดสายขาวและหลวงปู่สุภา สามเกจิสายใต้ชื่อดังเป็นผู้ปลุกเสกเดี๋ยวผมจะหยิบอีกองค์หนึ่งขึ้นมาให้เพื่อนๆดู นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้มีเก๊นะครับจะเช่าจะหาก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ ต้องบอกเลยว่าเหรียญอ่าหลวงพ่อทวด ปีสามหกรุ่นนี้มีเก๊มากมายหลายเวอร์ชันเท่าที่ผมเห็นนะครับ ลองดูนะครับบางองค์ก็จะมีการตัดแต่งตะไบมีการแต่ง บางองค์ก็ไม่มีส่วนตะไบที่ก้นเราจะเห็นว่า จะไม่มีรอยนูนที่ขอบฐานเพราะว่าไม่ใช่เป็นพระหล่อโบราณนะครับก็เลยไม่ได้หล่อเป็นช่อก็เลยจะไม่มีส่วนที่นูนออกมา ก็น่าจะเป็นการหล่อฉีดนะครับ เพราะเทคโนโลยีในยุคปีสามหกนั่นก็ต้องบอกว่า เอ่อเป็น เทคโนโลยีที่ ค่อนข้างที่จะทันสมัยและไม่เหมือน พวกปีศูนย์ห้าหรือของวัดช้างให้นะครับเอาทีนี้เรามาลองดูพร้อมกันสององค์ ดูนะครับ ก็เราสังเกตดูกันเลยว่าเนื้อทองจะต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆสีสันต่างๆของพื้นหรือของทองจะไม่เสมอกันเวลาเราลงกล้องกันลงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นเส้นหรือลายเนี่ยจะขัดกันโดยธรรมชาตินะครับ ขัดกันเหมือนอ่าเหมือนกับ อ่า พวกเนื้อสำริดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ลายจะวิ่งขัดกัน นะครับก็เป็นเนื้อทองแดงเพื่อนๆจากการดูแล้วเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็มีการทำเปียกทอง อ่าใช้กรรมวิธี แบบสมัยใหม่ทำนะครับไม่ใช่แบบเก่า นะเราจะเห็นการเก็บนะครับ ที่ก้นก็จะมีการตะไบ เก็บนะครับ ก็ นำให้เพื่อนๆชมและศึกษากันนะต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเห็น อะไรชัดบ้างไหมอ่า ลองดูนะเพื่อนๆ ก็คือขนาดนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้ว ดิเมนชันนะครับ ส่วนด้านหลังมาดูกันนิดนึงอ่า จะเป็นรูเป็นหลุมดูตัวนะนะครับตัวนะจะเป็นลักษณะนี้ หัวและหางมีความเท่ากันเสมอกัน นะครับโค้ดในหานจะต้องเป็นแบบนี้เรียวๆของปลอมที่จะจะอ้วนหัวนี่จะไม่ชัดจะเป็นการหล่อ จากในบล็อกนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนี่จะเห็นชัดเลย ว่าตัวนะเนี่ยจะแตกต่างกันเลยนะครับ หัวจะใหญ่หางจะเล็ก นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเวลาเราดูโค้ด นะครับดูโค้ดในตัว คำว่าในหานเนี่ยนะครับเราจะเห็นชัดเจนคำว่าในหานภูเก็ตเนี่ย จะต้องเป็นตัวตอกนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอโฟกัสนิดนึง ตัวตอกลงไปก็จะมีเสี้ยนในร่อง นะครับจะต้องมีเสี้ยนในร่อง ของตัวอักษรนะครับก็จะมีความ curve ก็คือเป็น ร่อง <coughs> ลงไปนะมีบาร์นิดนึงนะครับแล้วแต่การต่อของแต่ละคนแต่ต้องมีบาร์นิดนึงนะครับมี bar curve เป็นสามเหลี่ยมลงไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ ไว้ด้วยละกันว่ารุ่นนี้มีเก๊นะครับการจะเช่าจะหาก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ราคาไม่แพงเพื่อนๆสวยๆแบบนี้ก็ไปถึง หนึ่งพัน บาทถ้าเช่าหากันเองก็ไม่น่าจะเกินห้าร้อยบาท ถึงหกร้อยบาทนะครับก็ได้อาจารย์นอง อาจารย์ทองวัดสำเภาเชยเป็นผู้ปลุกเสกรวมถึงหลวงปู่สุภานะครับ ยังทันท่านปลุกเสกนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ